สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนทำเครื่องคิดเลขในโปรแกรม Scratch นั่นเอง อย่างแรกใส่ตามนี้เลยนะครับผม เสร็จแล้วก็ Copy มานะครับผม 3 อัน แค่ 2 อันพอนี่ครับ ใส่ตรงนี้ แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เนี่ยครับให้เปลี่ยนจากแสดงเป็นซ่อนนะครับ
ก็น้องหมดแล้ว
นี่ครับเสร็จแล้ว นี่ครับผม กระจายเนี่ยครับให้เปลี่ยนเป็น stop นะครับผม
โอ้ได้ไป
ส่วนอันนี้ก็ให้กระจายเป็น answer แทนนะครับผม
เอ๊ะผมไปตัด หญ้ามา
แล้วอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นซ่อนเหมือนกันนะครับ
ตัดหญ้าเฟีย กินหญ้า
ส่วนอันนี้ก็คือเลขบวกที่จะบวกกันนะครับผม ให้ใส่เหมือนกันเลยนะครับโค้ดเนี่ยครับ ส่วนอันนี้ก็คือคำตอบให้เอาชื่อ costume ของ ตัวบวกทั้งสองตัวเนี่ยครับมาบวกกันนะครับผม จะเป็นยังไงเราก็มาทดสอบกันเลยครับผม กด start stop answer นี่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม